สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะแต่งหน้าไปร้านอาหารหรูร้านหนึ่ง นี่ รองพื้นที่ใช้ก็ยังเป็นตัวเดิมนะคะของโจวีน่าเบอร์ 04 ตอนนี้รองพื้นอันนี้มันแบบว่า ไม่เข้ากับหน้าเราแล้วอะเพราะว่าตั้งแต่ที่มาอยู่ที่ภูเก็ตอะแล้วแบบดำขึ้น พอดำขึ้นแล้วรองพื้นมันก็ ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การทารองพื้นเนี่ย อุ๊ยเยอะไป ส่วนตัวจะใช้เป็นวิธีตบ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 นะ เพราะว่าเป็นคนรอยสิวเยอะมากอย่างที่เห็น การตบตบเนี่ยรู้สึกว่ามันจะทำให้ ปกปิดดีขึ้น เหมือนกับเวลาเราใช้ cushion ที่เราตบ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 หน้า แต่ว่าเรามาตบตบกับรองพื้น ปกติตรงหน้าผากเนี่ยจะไม่เอารองพื้นมาปัดโดยตรงนะคะ เพราะว่าส่วนที่ดำที่สุดบนใบหน้าของเราเนี่ยก็คือหน้าผาก ดูสิพอทาแล้วเทาเลยอะ ตึบอะ เท่ากันไหมเนี่ยไม่เป็นไร เดี๋ยวขั้นตอนอื่นจะทำให้หน้าเราดูเท่ากันอีก นี่ ต่างจากก่อนลงมาก ส่วนตรงปากเนี่ยไม่ใช่สีปากปกตินะคะ อันนี้คือทาลิปมาแล้ว เพราะว่าเป็นคนที่ถ้าแต่งหน้าจะต้องมีสีบนปาก ไม่งั้นมันจะแบบแต่งหน้าไม่ออก มาที่ขั้นตอนเขียนคิ้ว ทรงที่ตั้งใจไว้ตอนแรกไม่ใช่ทรงนี้นะ ไม่รู้ว่าสุดท้ายจะออกมาเป็นทรงไหน เพราะว่าเวลาเขียนคิ้วอะ คือคิ้วเป็นอะไรที่ ใช้เวลานานมากที่สุด แล้วก็ไม่เคยเหมือนกันเลยสักครั้ง กลับมาแล้วนะคะ จากการไปเขียนคิ้วมา เราก็จะปัดปัดนิดหน่อยไม่ให้มันเห็นรอยเขียนคิ้ว ยังไม่เสร็จ พื้นฐานหนังคิ้วเนี่ยเป็นคนหนังคิ้วเลยนะ หนังคิ้วเป็นแบบว่ามันง่ายแล้วมันก็จะออกง่ายมาก เราก็จะใช้แบบเจล เพราะว่ามันอยู่ทนกว่าเนี่ยมาเขียนหางคิ้วลายคิ้วแบบนี้ ต้องระวังมากๆนะ อุ้ยแป๊บหนึ่งไม่ถนัด เสร็จแล้ว ให้มันก็จะดูไล่ระดับจาก อ่อนมาเข้ม ต้องเปลี่ยนมุมกล้องกันนิดหน่อย เพื่อรับแสง หลังจากคิ้วเสร็จแล้วใช่ไหม ใต้ตาเราดำใช่ปะเราก็จะ กลบใต้ตา จะใช้เป็นลิปสติกของ Maybelline รุ่นเนี้ย สี Red Hot นะคะ เบอร์ 25 อันนี้น่าจะเป็นวิธีที่ดูช่องคุณแน็กชิรามานะคะ เมื่อนานมาแล้วพี่แน็กเขาจะไม่รู้พี่หรือเพื่อนเขาจะแบบว่าเอามาทาใต้ตาแล้วก็ตามด้วยคอนซีลเลอร์เพื่อที่จะกลบ รอยคล้ำใต้ตาเอ้า เนี่ยทำไปพูดไปเป็นอย่างนี้ อุ้ย ตายละ ไม่เท่ากันไม่เป็นไร เสร็จแล้วก็จะลงคอนซีลเลอร์ให้ทั่วใต้ตาแล้วก็เปลือกตา สว่างขึ้นมาเลยเห็นไหม คอนซีลเลอร์ที่ใช้นะคะก็เป็นของ Cathy Doll เบอร์ 04 Honey Beige มันยังดูแดงๆชมพูชมพูอยู่ปะ ใส่เยอะไปอ่ะ เอ้า ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าว่าลงคอนซีลเลอร์ที่เปลือกตาแล้วมันทำให้สีอายแชโดว์ที่ลงติดทนมากขึ้น เรียบร้อย โอเค ตัดสินใจแล้วว่าจะแต่งเป็นโทนชมพูเพราะว่าเสื้อม่วงเจ้าลิปสติกมาทาเป็นพื้นสีพื้นตานะคะ ลิปสติกที่ใช้ก็เป็นของ Artistry เบอร์ 208 Lazy Day Latte แพ็กเกจเขาดีมากมันจะแบบ มันเป็นเหมือนแม่เหล็กอะดูดติดกันอย่างเงี้ย ถ้าใครสนใจสั่งซื้อก็คือต้อง ติดต่อที่ตัวแทนต้องคนที่มีรหัสนะคะถึงจะซื้อได้ มันนุ่มมากตัวลิปสติกแล้วก็สีเขาก็ชัดมาก ดู คือแบบอ๋อ ดี ถ้าใครสนใจก็ให้ทักมาได้นะคะที่ IG pknth_ จะบอกว่าสีปากตอนเนี้ย มีประมาณ3สี แล้วเราก็จะใช้ palette ของเมลินดานะคะทำหล่นแล้วมันก็แบบว่าแตกไป เป็นสีที่ใช้ประจำด้วย เราจะเอาสี Peach Puff ตรงนี้ มาแปะที่กลางตา ที่เลือกใช้ตัวนี้เพราะว่าเขาจะเป็น glitter เม็ดใหญ่เห็นปะ แล้วมันจะพุ่งออกมาเลย สี Rosewood นะคะ เป็นแดงชมพูจิ้มไปหางตา นี่เลอะ จากนั้นเราก็จะกรีดอายกันเลย จะเป็นลุคเบาๆพอ ก็จะกรีด สั้นๆนะคะ สั้นๆแล้วก็เล็กๆ ถ้าทำได้นะ อายไลเนอร์ที่ใช้ก็จะเป็นของ Brow It 2 หัวนะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น2หัวคือหัวนี้เป็นเขียน เปลือกตาอีกหัวหนึ่งคือเขียนล่างตา แค่นี้พอ เรียบร้อย เหมือนมันยาวไม่เท่ากันปะ จากนั้นก็เติมตาล่างนิดหน่อย แต่ว่าต้องระวังอย่าเติมเยอะไป เพราะว่าถ้าเติมเยอะไปมันจะตาดูดุ เราแค่จะเติมให้มันดูขนตาเยอะ เราจะทาแค่ตรง ห่างๆตาตรงนี้นะคะ ไม่ต้องไปถึงกลางตา เอาละ เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มทำให้มันดูคมมากขึ้น ใช้คอนซีลเลอร์สีเดิม อยู่ไหนเนี่ย ปาดขึ้นไป อุ๊ย จริงๆน่าจะใช้แปรงปัดอะ ทำแบบนี้มันก็จะเลอะอะ โอ๊ย ไปเลอะหางฉันปะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเก็บตรงหางคิ้วกันด้วย รอบนี้เราจะใช้เป็นแปรงนะคะ แล้วก็ ฝั่งที่ยังไม่ทำ ฝั่งที่ทำแล้ว จิ้มเยอะไปอีกแล้วปะเนี่ย อยากจะเข้าวงการ Beauty Blogger แต่ ทำแต่ละอย่างผิดพลาดไปหมด ไม่เป็นไรนะทุกคน ถือซะว่ามา เรียนรู้ไปพร้อมๆกันแต่ละคลิป เอาล่ะ จริงๆเป็นคนติดชอบแต่งตาล่าง ตอนนี้ก็เลยรู้สึกขัดใจตัวเองมากว่าตาล่างมันไม่ชมพู แอบเติมได้ไหม ได้ไหมล่ะ ได้ก็ได้เหอะ อ่ะ เหมือนเดิมลิปของ Artistry นี่ ให้มันมีติ่งชมพูนิดหน่อย ให้รู้สึกดีกับตัวเองว่า เออ เราลงแล้วนะ ทีนี้ก็จะมาในส่วนของแก้มนารีนะคะ Blush Matte เบอร์ 03 Pink Passion ชอบของเขามากที่หัวของเขาเป็นแบบจิ้มจิ้มจิ้มอย่างเงี้ย เยอะไปปะเนี่ย เยอะไปอีกแล้วปะเนี่ย เหนื่อยกับตัวเอง ด้วยความที่อยากจะดูลุคคุณหนูน่ารักน่ารักด้วย ก็จะ แต้มที่จมูก วนค่ะ อุ๊ย กลายเป็นรูดอฟไปแล้ว ดูดิ มีเขาแล้วก็จมูกแดง เสร็จแล้วเราก็จะมาที่ไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์เนี่ยแนะนำมากของนารี เหมือนเดิม คือมันดีมากเบอร์ 06 มัน glow แบบ คือตอนนี้ glow อย่างนี้ใช่ไหม จำไว้นะ เดี๋ยวดู มันแบบโกเป็นธรรมชาติแล้วก็ เหมือนกลืนไปกับ ตัว บรัชได้อย่างดี นี่ พุ่งเลย นี่ เป็นไง พุ่งเลยชอบมาก แล้วมันดูเหมือนแบบ เหลือบๆเหมือนเป็นเหงื่อที่ไหลออกมา กระทบกับแสงบนท้องฟ้า เข้าใจปะ เราไม่ได้ใส่ไฮไลท์อะไรเลย อารมณ์นั้น แล้วเราก็จะลงตรงจมูกด้วย ตรงข้าง นี่ แล้วก็ เอาจากที่วนเมื่อกี้มาทาตรงปาก เหลือ อยากจะมาลง shading เป็นขั้นตอนสุดท้าย แต่ว่ามันไม่เชิงว่า shading หรอก เป็นคอนซีลเลอร์ที่เรามีอยู่ Maybelline Fit Me เบอร์ 05 ตรงนี้ แล้วก็ตรงกลาง แล้วก็ตรงหน้าผากเจ้าปัญหา มีปัญหานะใช่ไหม ฉันดูหน้าเทาเพราะเธอนั่นแหละ การที่เราใช้คอนซีลเลอร์มา ทำเป็น shading เนี่ย ดีอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นรอยสิวใช่ปะ แล้วเราเอาคอนซีลเลอร์มาตบๆอ่ะ มันก็กลบรอยสิวเราด้วย เติมหน่อย ลายจมูกเราจะ ทำอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ปาดลงตรงแก้ม ให้มันดูเป็นเงามาข้างๆจมูก ทีนี้จะเป็นขั้นตอนของการลงส่วนผสม ไม่ใช่ส่วนผสม สิ่งแต่งหน้าที่เป็นแป้ง แป้งที่ใช้เป็นของโฟกรอนนะคะ ตัวนี้ดีมาก เขาโฆษณาว่ายังไงก็คือตามนั้นเลย ดีสุดๆ แปรงที่เลือกใช้เป็นแปรงที่ หัวแน่นๆนะ แล้วก็ปาด ปาดแค่ไหนก็ได้หน้าไม่เทา จิ้ม หน้าดูอิ่ม หน้าดูนอนมาเยอะ จะทาแค่บริเวณหน้าแก้มนะคะ ทิปสำหรับคนที่เป็นสิวเนี่ย แล้วก็มีรอยเยอะ ให้แต่งหน้าแก้มให้ดู สวยที่สุด กลบรอยสิวเยอะที่สุด เพราะว่าเวลาถ่ายรูปหน้าแก้มอะไรเงี้ย มันจะดู คือถ้าเรามีสิวตรงหน้าแก้มเยอะๆ เราจะดูเป็นคนมีสิวเยอะ แต่ว่าถ้าเรากลบตรงหน้าแก้มเราได้ มันก็จะดูไม่ค่อยมีสิวเท่าไหร่ ลงนี้หน่อย เอาที่เหลือๆมา จุ๊บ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  ไฮไลท์จมูก จะใช้ Eye Palette ของ Q Press รุ่นนี้นะคะ ไม่รู้ว่ายังมีขายอยู่ไหม เพราะว่าซื้อมาเมื่อนานมาแล้ว สีที่จะใช้จะเป็นสี น้ำตาลตัวนี้ น้ำตาลแดง เหมือนเดิม ปาดลงข้างๆ อย่างนี้ อุ้ยเยอะไปปะเนี่ย ทำไม ซี่ขวาจะมีปัญหาให้ได้เลย แล้วก็จะใช้สีดำ ใช่ค่ะฟังไม่ผิดสีดำ ปัดแค่ตรงนี้นะ ตรงหัวตา แล้วก็ขึ้นไปตรงคิ้ว เสร็จแล้ว ส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบปัดบัช ให้รู้ว่าปัด เราก็เลยอยากจะเพิ่มซะหน่อย ของซุปเปอร์มัมสี 05 แทบจะไม่เห็นแล้วอะก็ใช้เป็นทรงหัวเหลี่ยมตัด อย่าจิ้มเยอะนะคะ เพราะว่ารุ่นเนี้ย pigment ดีมาก ไม่ชอบใส่เสื้อคอเต่าเลยอะใส่แล้วหายใจไม่ออก ไม่รู้เหมือนกันว่าซื้อมาทำไมอันเนี้ย ซื้อมาแล้วก็เลยใส่ซะหน่อย เอ้าลืม ไม่มีใครบอกว่า ลืมเกียร์ เห็นปะว่าผมมันจะแหว่งใช่ปะ จะบอกว่าถ่ายคลิปเนี้ยคือจำไม่ได้ด้วยนะว่า คลิปก่อนหน้าเนี้ยเอาสีดำนะคะ คลิปก่อนหน้าเนี้ยตัวเองลงแต่งสไตล์ไหนไป ถ้ามันสไตล์เดิมก็ ดูไปเถอะจะเป็นไรอะ ใช่ไหม คนเราจะเปลี่ยนสไตล์การแต่งหน้าอะไรเยอะแยะ ไม่ได้ไปออกงาน เติมสักหน่อยที่ติดอยู่ เอาอีกอยากได้ดั้งโด่งๆ โด่งมากแล้วนะตอนเนี้ย หยุดเถอะ อุ๊ยแสงเริ่มหายแล้ว แต่งตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ตก จากนั้นก็ ทำเสร็จหมดแล้วป่ะ เหลือแค่สีปาก จริงๆสีนี้ก็สวยแล้วนะ ว่าไหม ดูเข้าแหละ สีที่ใช้ก็จะมี เบอร์ 15 Peachy เป็นตัวเบส แล้วก็ทา สีแดงข้างในปาก แล้วก็ตามด้วย Artistry ตรงกลางปากนะคะ เติมอีกสักหน่อย เนื้อนุ่มมากย้ำอีกรอบ นี่คือหน้าหลังจากแต่งแล้วจากตอนแรกที่เห็นรอยสิว รอยกระชัดเจนมากตอนนี้ก็เรียบร้อย ตอนนี้ก็พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อุ๊ย ยัง ทุกคนตา มัสคาร่าจะไม่ปัดเลยเหรอ โอ้โห เกือบแล้วดีนะแบบดูตัวเองในนั้นน่ะ ก็มาปัดคิ้วซะหน่อย มาสคาร่าที่ใช้เป็นของยังเมยมาสคาร่า น่าจะสั่งมาจากแอปน้ำเงิน เอาล่ะ แล้วเราก็จะมาติดขนตาปลอมกันนะคะของโวซาโด ดูดิ แบวขึ้นมาเลย เห็นไหม ไม่ถนัดทางขวาเลยนะบอกไว้ก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ติดไหม ติด ขอส่องกระจกดูหน่อย Final look แสงหายไปแล้วพระอาทิตย์ไปแล้ว ต้องขอโทษจริงๆ แต่ว่า มันกริบเหมือนคนไม่เคยเป็นสิว ถ้าถ่ายรูปออกมาไม่รู้แน่นอนว่าเคยมีรอยสิวมาก่อน เดี๋ยวจะเอารูปมาฝากท้ายคลิปนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่รอบหน้า